ท่านอาจารย์บอยนะครับเจ้าหน้าที่ศูนย์การศึกษาพัฒนา นครนายกทุกท่านนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนชาว Innovative รุ่นที่ห้าทับห้าเจ็ดทุกทุกท่านนะครับผมบุรีมณีสังจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็คุณสันติยะเกี้ยวน้อยจากจังหวัดปัตตานี นะครับวันนี้โจทย์ที่เราได้รับมอบหมายนะครับก็คือในเรื่องของสภาพพื้นฐานของศูนย์ศึกษาการพัฒนา ชุมชนนครนายกนะครับหลังจากที่เราได้รับโจทย์แล้วนะครับเราก็ได้ลงพื้นที่นะครับของศูนย์ศึกษาการพัฒนาชุมชนนครนายกนะครับแล้วก็ได้จำลองนะครับรูปแผนที่สภาพโดยทั่วไปนะครับตามแผนที่โดยสังเขปนะครับแล้วก็ในส่วนของการดำเนินการนะครับก็คงจะมอบหมายนะครับให้ทาง วิทยากรหลักก็คือคุณสันติยะเบี้ยวน้อยนะครับเป็นผู้ร่วมชวนพูดชวนคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับพี่น้องประชาชนชาว Innovative รุ่นที่ห้าทับห้าเจ็ดเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านวิทยากร แล้วก็ผู้เข้าอบรม Innovative Leader รุ่นที่ห้าทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวสันติยะเปรี้ยวน้อย ค่ะ สิ่งที่ ดิฉันได้ดำเนินการในในการที่ทำ แผน แผนที่เดินดินนะคะ แผนที่เดินดินนี้นะคะ สิ่งที่ฉันได้ทำ ลำดับแรกเลยค่ะ คือเครื่องมือแผนที่ แล้วก็ ผู้ช่วย ซึ่งก็คือนายบุรีมณี มณีสังใช่ไหมคะค่ะ ผู้ช่วยก็คือนายบุรีมณีสัง ดิฉันก็ทำไปตามขั้นตอนของวิธีการเขียนแผนที่เดินดิน ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการเริ่มงานของดิฉันสองคน ดิฉันก็ได้สำรวจพื้นที่ในศูนย์ ศูนย์พัฒนา ศูนย์พัฒนาชุมชนนครนายก ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนนครนายกค่ะ สิ่งที่ฉันสองคนได้สำรวจได้นะคะ นั่นก็คืออยู่ในแผนที่นี้หมดเลย อยู่ในแผนที่นี้ค่ะ ก็ซึ่งมีสถานที่สำคัญสำคัญที่ที่เราได้ ใช้ แล้วก็ได้เดินชมหรือว่าได้ผ่านตาแล้วก็ เป็นอะไรที่เราต้องอยู่กับเขา เป็นกิจวัตรประจำวันพูดง่ายๆก็เหมือนบ้านหลังที่สองของเราตอนนี้นะคะ ทีนี้ส่วนที่ฉันได้สำรวจมาเนี่ยมันคืออยู่ในนี้หมดเลย โครงสร้างอยู่ในนี้หมดเลยนี่ แต่ทีนี้ฉันอยากทราบว่าในพี่น้อง Innovative ทุกท่านณที่นี้ คิดว่าสิ่งที่ฉันสำรวจมาเนี่ย ครบถ้วนหรือว่ามีสิ่งไหนที่ขาดหายไปบ้างหรือเปล่าคะ
นะครับเชิญพี่น้องประชาชนมาสำรวจร่วมกันนะครับว่าจากที่เราได้สำรวจนี่ยังมีส่วนใดบ้างนะครับที่ควรจะต้องเพิ่มเติมในรูปแผนที่นี้นะครับ นะครับเราก็จะเริ่มจากจุดหลักๆนะครับเรือนบริการแผนที่ทั้งหมดเป็นตามสภาพจริงของถนนนะครับเราได้จำลองขึ้นมานะครับ
ค่ะ สระน้ำตรงไหนคะช่วยช่วย
น้ำตรงไหนครับ ด้านไหนครับด้านไหนครับ
ด้านไหน
อ๋อตรง ตึกตึกกาสลองใช่ไหมครับนี่ตึกกาสลองครับ ด้านนี้จะเป็นตึกกาสลอง
ลุกลุกลุกเชิญลุกขึ้นมาเลยได้ค่ะ
นะครับเชิญเชิญมาดูด้านด้านใกล้ๆก็ได้นะครับเราจะได้จำลองแผนที่เพิ่มเติมเข้าไป
ที่ดูได้เลย ตรงไหนคะ ตรงนี้
อ๋อตรงนี้นะครับอ๋อตรงนี้สระน้ำนะครับ โอเค นะครับขอบคุณมากนะครับนะครับที่ร่วมชวนพูดชวนคุยกัน
ห้องน้ำก็มีนะครับ
นะครับส่วนที่เพิ่มเติมเข้าไปในแผนที่นะครับก็คือสระน้ำซึ่งอยู่บริเวณด้านนะครับการสลองรีสอร์ทเพิ่มเติมตรงไหนอีกครับ
ค่ะพี่ค่ะ
อยากให้เพิ่มเติมในส่วนที่เราใช้นะครับ เพราะว่าในแผนที่ตรงนี้ไม่มีคือสนามที่เราออกกำลังกายและก็เสาธงครับ
นะครับเพิ่มเติมนะครับ
ไม่ถูกเลย
อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ นะครับเชิญด้านนี้เลยครับเชิญด้านนี้เลยนะครับ
หน้า
มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ตรงไหนครับตรงนี้เนาะหน้าเรือนเรียก
ไม่ไม่ใช่ครับตรงนี้ตรงนี้
ใช่ ต้อง
นะครับของเราจะอยู่ตรงนี้เรือนเรือนเรือนที่เราประชุมนะครับผู้จอมพลจะอยู่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงไหนเสาธง
ที่เราเคารพธงชาตินะ
ช่วยกันนะครับช่วยกัน
ที่เราออกกำลังกายอยู่ไหนตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้นะคะ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับ ในส่วนที่เพิ่มเติมจะมี สิ่งใดบ้างครับ จะมีเสาธง แล้วเราก็เพิ่มเติมส่วนไหนอีกครับ จะเพิ่มสนามกีฬาไหมครับ สนามกีฬานะครับ นะครับส่วนที่เพิ่มเติมเข้าไปในแผนที่นะครับจากที่เราได้ร่วมชวนพูดชวนคุยและเพิ่มในส่วนของสระน้ำนะครับในส่วนของเสาธงแล้วก็ลานกีฬา
อะไรคะ บ้านพัก
บางพักครูนุ่น
นะ หาหาหา
โอ้โห พี่เล่นลึกเลยนะผมยังไม่รู้เลยครูนุ่นคนไหนพี่ไปรู้จักครูนุ่นได้ยังไงเนี่ย
บ้านพักคุณนุ่นนะคะจะอยู่ตรงช่วงเรือนวิทยากรหนึ่งค่ะ
วิทยากรสอง
วิทยากรหนึ่งหรือสองนี่สองก็มีหนึ่งก็มีกาสลองวิทยากรสองนะคะใช่ไหมคุณนุ่น
ผมจอดจักรยานมีครับ
แล้ววิทยากรหนึ่งวิทยากรสอง
หลังบ้านของคุณนุ่นมีนกเงือกด้วยครับ
โอ้โห ลึกเข้าไปอีกแล้วผมจะวาดนกได้ยังไงครับเนี่ย
อย่าลืมนะว่าครูนุ่นมีปืน
แม่นด้วย
ค่ะตรงไหนอีกคะช่วยช่วยช่วยกันดู
ที่ที่จอดรถจักรยาน
ที่จอดรถจักรยานเห
ค่ะ
ที่ที่จอดรถจักรยานเยอะๆ
รอครับ อยู่ประมาณไหนครับ
ตรงไหน
นั่นเชิญตรงนี้เลยครับพี่มามาชี้ในรูปแผนที่เลยครับ
มันน่าจะอยู่
แต่ครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงครัว นะครับอ่า
ที่ที่เขาจะมา
อ่า อยู่อยู่ฝั่งรถของถนนหรือเปล่าโอเคครับนะครับเป็นเป็นลานจอดรถจักรยาน
ว่าจะได้ไปเอาจักรยาน
นะครับ นะครับคิดว่าต้องเพิ่มอะไรอีกไหมครับในรูปแผนที่
เพิ่มเติมตรงไหนอีกไหมคะ
ที่พักนกเงือก
เชิญท่านกำนันคอมเมนต์หน่อยค่ะ
ที่พักนกเงือกไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
ดูท่าทางท่านนายกยังสงสัยนกเงือกอยู่นะ
นกเงือกไม่ต้องเอาหรอกมันเล็ก ไม่ค่อยไป
นะครับจะเพิ่มเติมสิ่งใดอีกไหมครับ
อ่าช่วยช่วยช่วยกันดูหน่อยนะคะเพราะว่า ยังไม่ครบนะรู้สึกว่าเพราะเราใช้อยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย คนทำนี่จงใจเลยนะเพราะเราอยากจะดูว่า
ไอ้ที่เว้นเว้นไว้ถนนเส้นเล็กๆนี่คือยังไง
ตรงไหนคะ อันนี้คือถนนค่ะ
ทางเสือผ่าน
ทางเชื่อมระหว่างตึก
ค่ะ
ทางเชื่อมระหว่าง
ไม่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 ได้ใส่ค่ะคือเราเราใส่จุดเด่นๆคือนี่คือห้องประชุมเหลืองอินเดีย
ว่ามันมีอะไรแล้ว มันไม่มีมัน
เรือนวิทยากร อ่ากาสลองรีสอร์ทใส่จุดเด่นๆขึ้นมาเพื่อที่ จะได้หลอกตาพวกพี่น้องชาว Innovative ด้วยว่าเราอยากจะดูว่าท่านสังเกตทุกวันไหมใน ในศูนย์ศูนย์การศึกษาและพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดกี่จุด และมันมีจุดไหนบ้าง
ที่เราใช้
เพราะว่าจากการที่ฉันได้ลงพื้นที่จริงๆอ่ะ คือแผนที่เดินดินเนี่ยหนึ่งคือเอกลักษณ์ของมันมันอยู่ในตัวของมันเองเลยนะคะ คือจะไม่มีอคติกับการที่เราลงสำรวจพื้นที่เพราะถ้าเราลงไปสำรวจพื้นที่เราเกิดอาการอคติหรือว่าจะไปเจอคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโดยการที่เราไม่กล้าถามหรือว่าเราแบ่งชั้นวรรณะหรือว่าแบ่งพรรคแบ่งพวกเราจะไม่ได้ข้อมูลที่แท้จริงเพราะฉะนั้นแล้วการที่ฉันเดินลงไปในพื้นที่ ตรงไหนที่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไรและตรงไหนที่ฉันไม่รู้ว่ามันคือโรงอะไร สิ่งนี้มันคืออะไรฉันก็ถามและ ทุกอย่างที่ฉันได้มาก็คือได้จากการที่ฉันลงพื้นที่จริงๆแล้วก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากชุมชนนั้นๆค่ะ
ใจแล้วนะ
ค่ะมีตรงไหนอีกไหมคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญที่ด้านนี้เลยครับนะครับด้านหน้าเลยนะครับมามาร่วมกันเสนอนะครับบางครั้งในการสำรวจเราก็อาจจะตกไปบ้างนะครับก็เลยต้องอาศัยพวกพี่น้องประชาชนนะครับมาช่วยกันบอก ต้องเพิ่มอะไรครับ อาคารประชุมหลังใหญ่ก็ก็คือนี้ครับนะครับนี่นี่ครับอาคารประชุมหลังใหญ่จะเป็นห้องห้องประชุมเหลืองอินเดียนะครับซึ่งด้านหน้าก็จะเป็น
อินเดียใช่ไหมคะ
นะครับด้านหน้าจะเป็นพระรูปนะครับพระบรมรูปของสมเด็จพระเจ้าบรมเธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ อ๋อคลองด้วยเหรอครับ โอเคครับตรงไหนครับคลอง
คลองมันจะผ่านตรงหน้าโรงอาหาร แต่คลองมันไม่มีน้ำ
ไปทางนี้ใช่ไหมครับอ๋อคลองคลองจะอยู่ทางนี้ อ๋อ โอเคครับคือคือจากเรือนอำนวยการก็จะมีช่องทางเดินข้ามไปโรงอาหารนะครับแล้วจากโรงอาหารก็จะมีช่องทางเดินไปไป มามานี่มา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 นี่นะครับมานี่ช่องทางเดินนะครับ ถูกถูกไหมครับแบบนี้ถูกนะครับโอเคนะครับแล้วแล้วสระสระน้ำก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับถูกต้องนะครับขอบคุณมากครับนะครับที่ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางพวกเรานะครับ โอ้โห
สวนผลไม้ตรง ศาลาตรงไหนคะศาลา
ศาลาไหนครับโอเคนะครับ
ศาลา แล้วอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงไหนครับพี่คิดว่าอยู่ตรงไหน นะครับ ตรงตรงทางเข้านะครับทางเข้าจะอยู่ด้านนี้ อ่าศาลาสองหลังโอเค นะครับ โอเคครับอ่า นะครับตัว ตัว ตัว อ่า อ่า นะครับตรงนี้สามแยกนะครับระหว่างสนามฟุตบอลที่เยอะมาจะมีหนึ่งศาลานะครับอีกหนึ่งศาลา นะครับตรงไหนครับ อยู่กลางน้ำหน้าโรงอาหาร
นี่
อ๋อ
แต่ว่าศาลมันชิด
เออ
ศาลมันชิด
นะครับเออครับ อยู่ประมาณนี้ครับไอ้ไอ้ตรงนี้จะมีศาลาจริงๆนะครับ มีมีตรงนี้ อยู่
ศาลากลางสระน้ำ
นะครับอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ชื่อว่าศาลาสัมพันธ์นะครับจริงๆทางที่เราสำรวจเราสำรวจแล้วนะครับอันนี้เว้นไว้ให้พวกเราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับ
ศาลา
ศาลามงคลจะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้นะครับ
อยู่ตรงช่วงระหว่างกลาง
อยู่อยู่ระหว่างศาลเจ้าที่กับศาลศาลท่านประหลัดจ่านะครับ
ศาลเจ้าที่กับปลัดจ่า
นะครับเพิ่มเติมตรงไหนครับ
มีไหมคะมีตรงไหนอีกไหมคะ ถ้าไม่มีตรงไหนแล้วดิฉันจะขอใช้คำถามข้อที่สองเลยนะคะ จากสภาพตามข้อหนึ่งผู้นำนวัตกรรมรุ่นห้า เห็นว่าจะมีแผนพัฒนาสถาบันนี้ในเรื่องอะไร ได้อีกบ้างคะ
จริงหรือเปล่า
ค่ะ จากสภาพตามข้อหนึ่งนะคะ ผู้นำนวัตกรรมรุ่นที่ห้าเห็นว่าจะมีแผนพัฒนาสถาบันนี้ ในเรื่องอะไรได้บ้าง
สังเกตว่า จะมีที่เราว่านี่ครับมันเป็นทางเดิน ใช่ไหมครับเป็น walkway แต่ว่าโซนทางเนี้ยมาทาง รีสอร์ทอะไรเงี้ยครับไม่มีหลังคาเลยครับ น่าจะ เติมเข้าไปไหมครับ
โอเคนะครับ
หลังคา
ด้านด้านด้านไหนครับท่านนายกด้านไหนครับที่ชวนเพิ่มทางเดินวอล์กทางเหลืองอินเดีย
จากเหลืองอินเดียจากเหลืองอินเดียมาหอพักข้างหลังอะไรเงี้ยครับทั้งกาสลองทั้ง
นี่ครับ
ไอ้สุพรรณิกาครับ
อ๋อโอเคนะครับ นะครับคนที่
ไอ้ทั้งกาสลองทั้ง เฟื่องฟ้าหรืออะไรครับหอหอเตี้ยที่เราที่เรา
อ๋อเป็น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 เดินเฟื่องฟ้า
เฟื่องฟ้าหอคอยค่ะเฟื่องฟ้า
อ๋อนี่ตรงนี้จะเป็นเดินเฟื่องฟ้านะครับด้านนี้ด้านเหลืองอินเดีย ทางท่านนายกคิดว่าควรจะต้องเพิ่มเติมส่วนนี้นะครับโอ้จาก
ครับ ทางเดินที่มีหลังคา
ข้ามมาเลยใช่ไหมครับ
ครับ ไปกาสลองด้วยนะ
อ๋อ ทำทำทำเป็นสามส่วนไปเลยใช่ไหมครับอ๋อ โอเค
ปรับปรุงสนามกีฬาด้วยครับ สนามฟุตบอลไม่ไหวแล้วหญ้ารกเหลือเกิน
นะครับก็ถือเป็นข้อเสนอแนะที่ดีนะครับเราก็คงจะได้นำเสนอข้อมูลนะครับที่พี่น้องประชาชน Innovative นะครับเรานำเสนอกับท่านผอชัยวัฒน์อีกทีนะครับ
นายก
ค่ะแล้ว
ลอกไหมครับขุดลอกไหมครับ
มีใครจะเสนออะไรไหมคะ
อยากอยากให้มีร้านค้าเล็กๆคล้ายๆเซเว่นสักแห่ง
ไม่เล็กนะเดินไกล
เล็กๆใหญ่ค่ะ
แล้วไว้ตรงจุดไหนดีคะ
เอาประมาณใกล้ๆกับผอก็ได้
เป็นร้านสวัสดิการ
ร้านสวัสดิการอะไรสักน้อย
สวัสดิการ
หยอดแป้งหมดอะไรหมด
นะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้เพิ่มเติมในส่วนที่พี่น้องประชาชนนะครับว่าส่วนไหนที่ทางศูนย์ควรจะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับแป๊บหนึ่งครับ นะครับส่วนที่เพิ่มเติมที่หนึ่งของท่านนายกนะครับก็คือในส่วนของการเพิ่มทางเดินของของของระหว่างเชื่อมเชื่อมตัวอาคารนี่นะครับ
หลังคาครับ ทางเดิน ทางปรุงทาง ว่าเดือดร้อน
นายกจะอนุเคราะห์งบประมาณช่วยเหลือ
อนุมัติเลยโครงการ
ขุดลอกท่าเดียว ขุดลอกท่าเดียวกัน
ง่าย
ขุดลอกง่ายใช่ไหม
เปอร์เซ็นต์เยอะครับ
ใช่เพิ่มแบบนี้หรือเปล่าครับท่านนายกเพิ่มหลังคานะครับทางเดินเชื่อมต่อนะครับของห้องประชุมนะครับจากห้องการสลองไปเหลืองเหลืองอินเดียนะครับเริ่มเริ่มกว่า
ที่พักครับโรงแรม ต่อต่ออาคาร
ขอร้านค้าสวัสดิการ
แล้วก็อะไรนะคะท่านนายกปรับปรุงสนาม
สนามกีฬามีไฟฟ้าแสงสว่าง เล่นตอนกลางคืนได้
โอเคครับนะครับนะครับส่วนนี้เราคงจะได้นำเสนอกับท่านผออีกทีนะครับ
สามทุ่มนี่
ที่จอดรถเหรอขอไฟ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยครับเห็นด้วย
นะครับก็เพิ่มนะครับแสงสว่างไฟฟ้าในลานกีฬานะครับ
แล้วก็เพิ่ม
ปลูกหญ้าอะไรปลูกหญ้าปลูกหญ้า
เพิ่มไฟ ทางเดินเหรอ ลานจอดรถ ที่มีหลังคา เพิ่มไฟลานจอดรถ
นะครับเพิ่มไฟในอาคารจอดรถนะครับเนื่องจากปัจจุบันที่พี่ก็อาจจะมองว่ามันมืดใช่ไหมครับอาจจะเกิดอันตรายนะครับ
ออกกำลังกายด้วยนะ
ตรงตรงไหนครับ
ลานจอดรถ
อ๋อ ครับ
แล้วแล้วแล้วขอ ขอแม่บ้านดูแลไอ้สวนหย่อมเนี่ยเพื่อมีความสะอาดไฟฟ้าไม่ได้
อ๋อครับโอเคครับ นะครับส่วนนี้ก็คงจะได้นำเสนอนะครับหลายๆประเด็นที่พี่น้องประชาชนได้บอกนะครับเราก็คงจะได้นำเสนอฝ่ายฝ่ายบริหาร
ดูแล ต้นทางเท้าที่หน้าการตลอด
นะครับคิดว่าต้องเพิ่มส่วนไหนครับ อ๋อทางเท้าด้านด้านด้านอาคารที่พักนะโอเคครับ
ร้านค้าไม่ได้ร้านค้า ไม่มี ร้านค้าแต่ที่โรงแรม
อาจารย์ยุทธก็บอกอยู่ว่าเห็นทุกความเคลื่อนไหว
ค่ะแล้ว อะไรนะคะ ค่ะสิ่งทั้งหมดที่ท่านได้เสนอมานี้ดิฉันจะเก็บไว้เอาไว้ เรียนท่านผอ.ศูนย์ อีกครั้งหนึ่งแล้วทั้งหมดนี้สิ่งที่ฉันได้ทำมาวัตถุประสงค์ที่ฉันได้ทำทำให้เห็นภาพรวมภาพรวมของชุมชน ได้ครบถ้วนที่สุด ทำให้ได้ข้อมูลในระยะที่สั้นแต่ถามว่าข้อมูลนั้นก็แน่นครบถ้วนทุกกระบวนการ ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือมากที่สุดและได้จากการสังเกตด้วยตัวของดิฉันเองและวิทยากรร่วมทีมงานค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้ก่อน
ไม่ต้องค่ะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ว่าจะเพิ่มอีกหนึ่งรายการก็จบกันแล้ว
ไม่ทันไฟ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่บุรีกับพี่ซัมซียะอีกครั้งค่ะ บุรีชื่ออะไรนะคะ บุรีอ่าพี่บุรีกับพี่ซัมซียะนะคะ
สวยมาก
อ่าสวยมากนะคะ เหมือนแผนที่จริงเลยไหมคะ เอาไปใช้ได้เลยไหม
สวยสวยเหมือนคนทำ
ได้
<laughs> สวยเหมือนคนทำนะคะ
นี่นะคนทำ
พี่บุรี พี่บุรีเป็นคนทำ
นั่งรอบแผงถังแล้ว
เราเราเราลงสำรวจพื้นที่จริงๆแล้วเราก็มาก๊อปหน้าตรงนี้ แต่ว่าพื้นที่เราถามเราเราสามารถตอบได้ทุกจุด
อันนี้เป็นการย่อส่วนของศูนย์นครนายกนะคะ ลงมานะคะ เราจะเห็นว่ามันเหมือนแผนที่ที่เราใช้ในหมู่บ้านไหม เหมือนไหมคะ แล้วมันต่างกันตรงไหนแผนที่หมู่บ้านกับแผนที่เดินดิน ไม่ต่างอ่ะ ก็อยู่อย่างเงี้ย ที่บ้านก็แปะไว้อย่างเงี้ยข้างฝา ใช่ไหม ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวเอกขอพูดถึงแผนที่เดินดิน
ให้เราต้องการ
ที่ทางพี่ซัมซียะโปรยมาเนาะว่า อันนี้คือแผนที่จำลอง อันนี้เป็นเส้นทางจริงทั้งหมด อะไรที่มันขาดเหลือใช่ไหมคะ อะไรที่ไม่มีบ่อน้ำ บ่อน้ำไม่มีมาเติมมาช่วยกันเติม แต่แผนที่เดินดินมันจะลึกลงไปกว่านั้น อันนี้มันแค่ขาดแค่บ่อน้ำ เติมบ่อน้ำ อันนี้คือแผนที่หมู่บ้าน แต่แผนที่เดินดินเราก็จะบอกลงไปอีกว่า บ่อน้ำ เอ๊ะได้ยินแว่วๆทางเนี้ย มีคนบอกว่าน้ำแห้งใช่ไหมน้ำมันแห้ง อันนี้คือแผนที่เดินดินเดินไป น้ำมันเน่า เดินไปถนนมันขรุขระ ถนนเป็นลูกรัง อันนี้คือแผนที่เดินดินใช่ไหมคะ เหมือนอย่างตอนที่เอ๋ไปฝึกงานที่ชลบุรี ไปสำรวจชุมชนกับผู้นำจำได้แม่นเลยนะคะ ที่พนัสนิคม ก็เดินไปกับผู้ใหญ่กับผู้นำอชเขาบอกว่าเดินมาถึงทางนี้ทางโค้ง พัฒนาเนี่ยทางเนี้ย รถชนบ่อยมากเลย เดี๋ยวก็คว่ำ เดี๋ยวก็ชนเด็ก เพราะอะไร อ้าว มันมีป้ายบังอยู่นี่ ป้ายมันบังตาอยู่ พอเดินไปมันมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นอันนี้คือ ปัญหาใช่ไหม ปัญหาสาเหตุ สาเหตุคืออะไร ป้ายมันบังอยู่หรือเปล่า ถ้าแค่เอาป้ายออกไปเนี่ย แก้ปัญหาได้ไหม ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้อ่านะคะ แก้ได้ใช่ไหมคะ ยกแค่ป้ายออกไป อาจจะ ลด การเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่ได้ อันนี้แหละค่ะ คือแผนที่เดินดินนะคะ แล้วก็ ถ้าในในส่วนของที่ทางพี่บุรีกับพี่ซัมซียะเนาะ เวลา เวลาถาม เพื่อนๆเนาะ ก็ถามต่อลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าวิทยากรกระบวนการเนี่ยหลักของของมันก็คือการตั้งคำถาม เราไม่ตอบถูกไหมคะ เหมือนอย่างที่พี่ทั้งสองท่านทำนะคะ พี่ทั้งสองท่านไม่ตอบ เพียงแต่บอกว่า เอ๊ะมันมีตรงนี้หรือเปล่านะ เอ๊ะแล้วมันขาดอะไรอีกหรือเปล่านะ แต่จริงๆแล้วแกรู้แล้วแหละ แต่เพราะว่าแกแอบมาบอกไอ้ไว้ ผมอะ ไม่ได้ไม่ได้เขียนไว้สี่จุด เดี๋ยวผมจะถามเพื่อนว่ามีไหมนะ เห็นไหมคะ แกรู้แกแกเห็นอยู่แต่หน้าที่ของวิทยากรกระบวนการคือการตั้งคำถาม ถามลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มีไหม มียังไง อันนี้คือการเรียก การมีส่วนร่วม ใช่ไหมคะ แป๊บเดียว สิบห้า นาที เกือบทำแผนไม่ทัน เกือบไม่ได้ทำ อะไรนะคะ ทางเชื่อมที่ท่านนายกจะมาสนับสนุนใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนี้นะคะ เป็น เป็นเครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่ใช้ในการวางแผนชุมชน โดยที่ลงในรายละเอียดได้อย่างง่าย ง่ายไหมเครื่องมือนี้ ง่าย เพียงแค่เรามองลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไปนะคะ อันนี้เป็นส่วนของแผนที่เดินดินนะคะ เรียนเชิญอาจารย์บอยค่ะ
ตรงนี้เลยนะครับก็ ผมเห็นจุดดีของวิทยากรทั้งสองท่านเมื่อกี้ต่างจากจุดกลุ่มที่หนึ่งนะกลุ่มที่หนึ่งแบ่งวิทยากรหลักวิทยากรผู้ช่วย ชัดเจน แต่กลุ่มที่สองเนี่ยผัดกันเป็นจริงไหมผัดกันเป็นหลัก ผัดกันเป็นหลักคือจับไมค์พูดด้วยกันทั้งคู่อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สอดสอดรับกันทำได้ดีนะแล้วก็น้ำเสียงของทั้งสองท่านเนี่ยก็ชัดเจนนะน่าฟังทั้งคู่ในในความเห็นผมนะก็โอเคแล้วก็ทีนี้ประเด็นที่น่าน่า น่าสนใจก็คือว่าจริงๆเรามีบอร์ดเยอะ พอไปฉีกแล้วนี่มันเลย เออนะมันกำลังหนูฉีกฉีกแผนที่ที่แบบที่ช่วยกันวาดมาเนี่ยแหมมันจริงๆมันก็คือทำสองบอร์ดได้นะก็จะทำให้เราเห็นแล้วพอเอาแผนที่ไปไว้อีกทางหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับแบบหายอ่ะไอ้ที่เราทำมาแล้วมันหลุดออกไป และข้อที่จริงนะครับตอนที่เราทำแผนที่เดินดินจริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้มาทำกันอย่างนี้นะ แผนที่เดินดินมันก็คือมันต้องอยู่ในมือ แล้วก็พากันเดินไปตามโน้นแล้วก็คุยกันไปเลยว่าไอ้ตรงนั้นน่ะถนนมันขรุขระเอ๊ะถ้าอย่างนี้เราควรจะลาดยางหรือจะเอาแค่ลูกรังมาถมคือคือคำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สองเนี่ย ถามคุยกันไปในระหว่างเดินด้วยกันทั้งคู่แต่อันนี้เนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัดเพราะว่าเราไม่สามารถจะพากันไปเดินดูได้ก็เลยไปวาดมาก่อนแล้วก็
สำรวจค่ะอาจารย์
อ่าเดินไป สำรวจมาแล้วอ่าแล้วพวกเราก็เห็นมาอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาถามทีละคำถามแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยถ้าเราเดินกันจริงๆแล้วเนี่ยคำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สองเนี่ยคุยกันไปได้เลยเพราะเราเห็นด้วยกันการมีส่วนร่วมมันจะสูงสุดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปวางบนบอร์ดนะครับเอาวางกับพื้นนะแล้วก็ชวนเพื่อนๆออกไป
สำรวจจริงค่ะ
ตรงไหนตรงไหนดูกันกับพื้นนั่งทำระบายสีกันได้หมดเนี่ยก็ได้หลากหลายวิธีการก็จะทำให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับแทนที่เราจะติดบนบอร์ดอย่างเดียวเอากางลงกับพื้นก็ได้ นะนี่ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะฮะเป็นการเพิ่มเติมถ้าเราจะใช้นะครับให้มันสนุกสนานนะครับในในพื้นที่นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับ เราดูเวลาแล้วอีกกลุ่มหนึ่งยังทันอยู่ มีไหมงั้นปรบมือให้กลุ่มแผนที่เดินดินด้วยนะครับ เตรียม